ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าและก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านครับ มาพบกับเราเช่นเคยครับ กับบรรยากาศตอน บ่ายๆ กับการเย็นสบายของบรรยากาศจะเข้าหน้าหนาวจะไปหน้าฝนนะครับ มีสินค้ามาแนะนำนะครับ ตัวนี้กับราคาเบาๆกับ Pc หนึ่งร้อยยี่สิบแปด us ขีดสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด us ขีดสองนะพี่ราคา แปดแสนห้าหมื่น มีระบบลายหัวเจาะให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มองหารถ อ่าราคาไม่ถึงล้าน นี่แนะนำเลยนะครับ เก่าญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราตรวจเช็คให้ท่านใหม่หมดแล้ว ใช้ดีนะพี่รุ่นนี้ ตากดินขึ้นดำโอ้โห จะได้ว่าสุดๆนะครับ ทุกอย่างทุกอโนนี่เราตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ ระบบความร้อนของเหลวรั่วซึม ระบบไฟฟ้าแอร์ฟิล์มทำให้เรียบร้อย ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ สวยๆ ตัวนี้เป็นเครื่องสี่สูบนะ นะครับ กับเครื่องยนต์ สี่ ซี ดี ร้อยสอง นะจ๊ะเทอร์โบ นี่ดูปั๊มไฮดรอลิกสวยๆครับนี่ อันนี้ยังไม่มีรอยแกะนะพี่ อันนี้ที่ว่ามัน อ่า ไอเขาเรียกอะไรยิงซิลิโคนมาเนี่ยอันนี้จากที่ญี่ปุ่นนะครับเขายิงมานะครับ นี่สภาพสวยนะครับ เดิมๆนะครับ และที่ผมชื่นชอบมากคือมันมีลายหัวเจาะมาพี่นี่ นะครับ ระบบลายหัวเจาะนะครับ ก็หลายๆท่านอาจจะมองหารถที่ว่าจะไปปล่อยเช่า ไปทิ้งไว้ตามไซต์งานก่อสร้างนะครับ ดูแลง่ายๆ ไม่ต้องเอาใจใส่มากมายนะครับ ตอบโจทย์ค่าเช่ารายเดือนรายวันเท่ากันครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ ได้ราคาย่อมเยาวกว่านะครับ ในราคา แปดแสนห้าหมื่น ครับ อุปกรณ์ภายใน เชิญชมและก็ นี่ ดูครับระบบภายใน สวยๆนะครับ ตัวนี้ก็ อุปกรณ์ภายในเก๋งนะครับ ก็จะเหมือนกันกับ พี ซี สองร้อยขีดเจ็ดนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่ง นะครับเบาะนั่งซูดคอนโซลต่างๆนะครับ หน้าจอนะครับเป็นของ พี ซี สองร้อยขีดเจ็ดนะครับ อะไรทุกอย่างมีทุกชิ้นนะครับ ซีลกระบอกปั๊มเครื่องก็หนึ่งร้อยสิบรุ่นหกนะครับ ช่วงล่างหนึ่งร้อยสิบรุ่นหกนะครับ แต่ตัวนี้จะเพิ่มเติมขึ้นมาคือ control ที่เป็นรุ่นใหม่แล้วก็ ขับที่นิ่มสบายนะจ๊ะ มีระบบไลน์หัวเจาะมาเดี๋ยวเรามาลองระบบกัน นี่ โอ้แอร์ทุกอย่างใช้ได้ใช้งาน แปดแสนห้าครับ ราคานี้ ใช้ได้เลยแหละนะครับกับรถเก่าญี่ปุ่นนะ โอ้ ระบบไฟฟ้านี่ แต่นี่ทำงานเลยครับยกครับ นี่ เร็วดีนะ นะครับ เป็นรถเก่าญี่ปุ่น เอา ต่อไปตัวบุ้งกีเข้าออโต้ไม่ทำงานนะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าปลั๊กหลุดไป แต่บุ้งกีออกใช้งานครับ โคมสูบมันทำแยกนะครับพี่ นะครับ ดูดิ อาร์ม อาร์มเข้าทุกอย่างใช้ได้ครับ มีบุ้งกีตัวเดียวนะ ใช้ไม่ได้ ร้อยยี่สิบแปด ยู เอส ขีดสองครับ โอ้เร็วเฮ้ย ไม่ธรรมดาเด้นี่ โอ้ตากดินขึ้นน้ำนี่ นะครับราคาเบาๆแปดแสนห้าขึ้นทุนเร็ว เนี่ย เนี่ย ก็ใช้ได้เฮ้ นี่ครับเขาญี่ปุ่นแท้นะพี่ แท้กันไปยาวๆนะครับ เดี๋ยวตัวสวิตช์ออโต้เดี๋ยวให้ พี่ช่างมาเช็คอีกที เอ๊ะ คิว ซี มัน ปล่อยไม่ได้ไงอ่ะ นะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวมาลองเต่ากระต่ายดูดิ เต่าครับ กระต่าย ทุกทุกอย่างสมบูรณ์นะ เต่า กระต่ายเอ๊ะสมบูรณ์ครับทุกอย่างใช้ได้ มีติดสวิตช์อ่าออโต้ นะครับออโต้ของอ่ามุงกีนะครับมุงกีเข้าไม่ทำงาน นะครับก็เดี๋ยวให้เขาเดี๋ยวเช็คดูว่าถ้า อ่าซีนอไอเซน รีเลย์มันไอเซนเซอร์มันเสีย ก็เดี๋ยวเปิดเบิกของใหม่มาเปลี่ยนให้ครับทุกวันนี้อะไรหาง่ายครับ เรียบร้อยดีครับ กับ Pc128 us ขีดสองนะครับ ตัวนี้กับราคาย่อมเยาครับ แปดแสนห้าหมื่น นะครับ ใครที่สนใจนะครับก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ มาลองระบบได้นะครับ เหมาะสำหรับการตักดินขึ้นน้ำไปใช้งานในป่าในสวนนะครับ ตัวนี้ราคาย่อมเยานะนะครับ นานๆหลุดมาทีนะครับ กับราคานี้นะครับ ท่านใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามมาได้ครับ ตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด ครับ กับผมบ่าวโจ้ ยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ